A4 เดรสคอตตอนยาว อุ๊ยอันนี้ขอแบบ หันข้างทางนี้ได้ไหมกระสอบอะพี่พลอยอยากแบบโชว์ ทาบกับตัวให้หน่อยเดี๋ยวโชว์ทาบกับตัวให้นะแม่นะอุ๊ยไม่รู้จะโคตรหรือเปล่า แต่ว่าสู้ชีวิตป่ะนะแม่นะเดรสคอตตอนอันนี้เดรสคอตตอนก้อน35โลนะพี่ ก้อน35โล ตัวยาวคุณพี่จ๋าตัวยาวสวยตางานตะการตาที่สุดตัวนี้ คุณแม่ตัวแรกมาก็เอาเลยอ่ะเนี่ยประมาณนี้โทษนะ อยู่มุมไหนพี่จะเห็นของ โทษนะขออนุญาตมอสดึงก้อนออกไปอีกนิดเดียวลูก ดึงไปดึงดึงออกไปนิดนึง ขอให้พี่สาวเห็น ยีนชายสวยๆหรอ ถ้าแม่เอาแบบสีเข้มผ้าใหม่ป้ายบูสีเข้มผ้าใหม่แต่ไม่ออกแบรนด์เลย แม่ไม่ออกแบรนด์เลยคุณผู้ชายชอบไหมเพราะว่าบางทีบางคนเขาพอเป็นยีนชายเนาะแม่ผู้ชายชอบจับแบรนด์ ผู้ชายชอบจับแบรนด์ถ้า US แบรนด์ออกเยอะแต่ว่ารวมเลยรวมสภาพผ้าสดผ้า กลางผ้าหางผ้ารวมหัวผ้านะคะ 2,600 แม่อุ้ยนี่ อันนี้คือกระสอบเดทยาวนะคะลูกค้าจ๋าเดทยาวแฟชั่นแม่พอเห็นสีเห็นลายอยู่ไหมแบบหนูมาไลฟ์หนูมายืนไกลประมาณนี้ลูกค้าพอเห็นสีเห็นลายเห็นทรงอยู่ไหมคะ หนูอยากให้แม่เห็นแบบยาวประมาณไหนแล้วออกทรงแบบ เนี่ยแล้วตัวยาวออกยาวเลยยาวออกยาวเลยชื่อรายการตีเป็นคอตตอนแต่ว่างานจะมีแบบผ้าจริงๆงานเป็นผ้าผสมนะคะลูกค้าจ๋าไม่ติดอย่างเดียวคือชีฟองเพราะว่าชีฟองทำแยกรหัสแยกเบอร์อุ้ยสวยชีฟองทำแยกรหัสแยกเบอร์พี่ ชีฟองจะเป็นอีกราคาหนึ่งชีฟองจะแรงกว่าเนาะชีฟองจะขายอยู่ประมาณ 5,000 กว่าพี่ชีฟองขายอยู่ 5,000 กว่าตัวนี้ขายเท่าไหร่นะเซน 3,900 ค่ะนี่ขนาดเด็ดยาวนะแม่ราคาเด็ดยาวนะเด็ดยาวญี่ปุ่นหนูสตาร์ทที่ หมื่นขึ้นงาน100 โลอะค่ะพี่งาน100 โลญี่ปุ่นขึ้นหมื่นหมด นะตัวเนี้ย45 โลทำให้ไอ้35 โลทำให้ 3,900 นะคะใครซื้อ3ลูกก็เกือบก็100 โลพอๆกันเนาะลองเทียบแม่ลองเทียบราคาดูได้เลยอันเนี้ยถ้าอันเนี้ยสัก3ก้อน100 โล105 โลใช่ไหมแม่โอ้โหก็ชนหมื่นยังหมื่นนิดๆเลยอะตก11,000ตก11,000 12,000แม่แต่ได้งานแบบเนี้ยล้วนเลยอะ งานญี่ปุ่นก็มาเบอร์นี้ไม่ได้นะ ญี่ปุ่นมาเบอร์นี้ไม่ได้นะแม่คนละสไตล์คนละแนวเลยไม่แฟชั่นแบบนี้ด้วยอู้ดูดิแม่ งานคือแบบงานแฟชั่นงานออกงานเลย สวยอลังการสีดี ถ้าใครไม่ได้ติดโทนงานสุภาพอาจจะไปคัดก่อนได้นะแม่สีโทนอ่อน โทนครีมหรือว่าใครแบบขายโทนดำอันนี้ต้องเป็นงานร้อยเชือกนะแม่ไม่ได้ขาดนะ มันเป็นงานร้อยสายหลังแบบนี้โอ้สวย ลูกค้า35 โลสวย ป้ายไหนนะ ป้ายบลู ใช่ไหม ป้ายบลู40 โลพี่ ป้ายบลู40 โล แต่ถ้างานอเมริกา45 โลพี่45 โลนะคะ เอ้ยน่ารัก แม่มองข้ามหน้าแอดพลอยไปก่อนนะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลย วันนี้งานเข้าทั้งวัน ลูกค้ามารับผ้าด้วยนะคะ รับหน้าร้านด้วยวันนี้งานด่วนมากแล้วแชทวันนี้เยอะมากแม่วันนี้แชทแต่อุ้ยสวยมากเลยอะลูกค้า <laughs> ยกขาทำไมเนี่ยสวยมากเลยอะ งานออกสวยทุกตัวพี่ขึ้น 100 up ได้เลยตัวเนี้ยประมาณกี่ชุดใช่ไหมพี่ๆน่าจะอยู่ประมาณ150บวกลบนะคะ150วันก่อนลูกค้ากรี๊ดไปแล้วมีลูกค้าจำชื่อไม่ได้อะว่าใครอะแต่เหมือนแบบว่าอยากได้งานเดทชีฟองแล้วก็ ตาต้องใจกับตัวป้ายงานเวียดนามนี่แหละนะคะแล้วก็ได้เอาไปลองลูกหนึ่ง ส่งลาล่ามูฟไปใช่ไหมล่ะพอได้ของปุ๊บพี่เขากรี๊ดทักมากรี๊ดเลยว่าแบบตัวชีฟองคือลดมากตัวชีฟองคือจึ้งมากออกงานดี นะคะออกสวยเลยอ่ะพี่เนี่ยสเปคงานเวียดนามเนี่ยถ้าเป็นสายแฟชั่นเนี่ย มีเท่าไหร่เหมาหมดได้เลยนะแม่ นะคะตัวเนี้ย ถ้าตอนเนี้ยยังไม่ได้เก็บอ่ะวันนี้หนูเปิดรีวิวใช่ไหมแม่แล้วช่วงหน้าร้อนหน้าแฟชั่นอ่ะหน้าผ้าแฟชั่นอ่ะ แม่มาวนเอาตัวนี้นะถ้ายังมีของ หนูว่าไงงานสเปคเวียดนามเนี่ยคือสวยมากเลยอ่ะพี่ ซ่อมก็น้อยคัดทิ้งน้อยอ่ะ สวยรันรีวิวให้อีกรอบนึงนะคะลูกค้าขายแฟชั่นได้ยาวๆเลยเนาะคัดสีโทนเข้มถ้าจะขายโทนเข้มคัดโทนเข้มได้คัดโทนอ่อนโทนครีมโทนขาวคัดได้ค่ะคัดได้พี่ตัวนี้ยังไม่ได้ดอกลายดอกเยอะมากถ้าตัวลายดอกเยอะๆจะเป็นตัวผ้าชีฟอง นะคะตัวผ้าชีฟองอ่ะลายดอกเยอะแม่ตัวนี้สวยอ่ะแล้วออกผ้าแบบ ติดดำไม่ค่อยเยอะนะโอ้โหอยากให้ดูชั้นผ้ามาก ติดดำน้อยแม่ นะคะ ติดดำน้อยลูกค้า งาน35กิโลฉ่ำ ขออีกนิดนึงขอเปิดก่อนอู้ตัวนี้ข้างล่างยิ่งสวยข้างล่างเนี่ยเป็นโทนสีครีมหมดเลยลูกค้า แล้วเป็นตัวยาวสวยแบบเนี้ย อุ้ยแม่ควรมีนะพี่สาวใครขายเดท แนวนี้เรียบร้อยงานเรียบร้อย เอานะ สวยราคา 3,900 บาทเดี๋ยวขึ้นรหัสให้ยังวะ ขึ้นแล้วเรียบร้อยแม่ 3,900 ลูกรีวิวหนูส่งฟรีให้ ลูกรีวิวยอยักษ์01 อันนี้งาน 35 กิโลนะ งาน 35 โลพี่ ของสวยมีไม่เยอะ นะคะ ของสวยมีไม่เยอะ นี่ อย่าว่าแต่ลูกค้าตุนงานเวียดนามเลย หนูก็พยายามที่จะตุนงานเวียดนามนะแม่ มันจะได้แบบว่า เพราะว่าตู้มันไม่ได้มีมาตลอดอะลูกค้า ช่วงไหนที่แบบได้โอกาสสบโอกาสที่โรงงานเขาเริ่มถามว่าแบบ ยูจะเอาเท่าไหร่ <laughs> เขาถามว่ายูจะเอาเท่าไหร่ นะคะเราก็จะตอบทันทีว่ามากที่สุด ที่จะทำได้ ได้กี่ตัวประมาณ150นะคะ น้องตีให้ประมาณ150นะคะลูกค้า แต่ว่าอาจจะ45 โลน้องเคยนับได้อยู่107อะร้อยประมาณ170 35 โลน้องขอประมาณ120 105นะลูกค้า120 105วุ้ยสายดี แล้วออกโทนขาวโทนครีมทั้งนั้นเลยอะลูกค้า มันเป็นรุ่นที่ทำมา เพื่อลูกค้าที่ไม่อยากได้งานติดดำอะติดดำน้อยแม่นึกออกไหมต้องเท้าความไปก่อนหน้านี้นะ ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เรายังไม่ได้มีงานขาวดำหรืออะไรนะแม่นะ สเปคงานผ้าส่วนใหญ่ก็คือ อยากได้ดำน้อยพี่สาวหนูชอบแฟชั่นหนูชอบงานขาวครีม ชอบโทนแบบโทนสีที่เป็นแบบแฟชั่นเลยค่ะพี่แอดมินอะไรเงี้ยนะแม่สเปคนี้มันก็จะเป็นสเปคที่เราดีลกับโรงงานล่วงหน้าแล้ว ว่าเป็นรุ่นที่ติดดำน้อยพี่ติดดำน้อยสวย 3,900 ลูกค้าซื้อแล้วต้องมาซื้อซ้ำแน่นอน เพราะว่าสเปคเนี้ย ไม่มีป้ายอื่นเทียบของหนูนะ ที่เป็นที่โกดังอะค่ะพี่นะคะ เดทตัวเดทยาวที่เป็นพวก 25 SL อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำเป็นสเปคนี้ไม่ได้ นะคะ ตัวนั้นเขาเป็นหัวกลางหางแม่ แต่เบอร์เนี้ยแทบจะเป็นหัวล้วน ลูกค้าเบอร์นี้แทบจะเป็นหัวล้วนเลยสวยมากโอ้โหหนูอยากเปิดแบบหนูอยากโชว์ให้ดูแบบทั้งก้อนเลยอะ ไม่มีตัวไหนไม่สวยเลย มีกิมมิคสวยทุกตัว feel งาน pre-order ทุกตัว งานอจอได้ ไลฟ์สดนี่สบายเลย ใครขึ้นงานไลฟ์สดสเปคนี้ได้เลยค่ะลูกค้า อะไรนะบุขนมีไหมบุขนหมด แม่งานบุขนวันนี้ของหมดแล้ว อันนี้ใส่ยังไงไม่รู้ อันนี้จะเป็นแบบสายร้อยนะ สายร้อยงานเว้าเอวแบบนี้แม่อุ้ยสวยสีดำสวยเนาะ ลูกค้าขึ้นไม้ขึ้นหุ่นได้ทั้งราวเลยค่ะ ได้ทั้งลูกเลย เดี๋ยวขออนุญาตหยุมโซนนี้นิดนึง นี่ ให้ดูลายดอกๆข้างล่างนะ แม่ดูดิ ชั้นผ้าดอกๆโอ้โห บางทีแม่ไปเปิดกระสอบขอคัดจากเบอร์อื่นแม่ยังไม่ได้งานเท่านี้เลยนะ ลูกค้าจริงๆ ขึ้นร้อยได้เลยค่ะ ขึ้น100 up 100 up ได้เลย หนูขายยกสอบอยู่ 3,900 บาทนะคะ พี่สาวอยากเจอคนเหมาอ่ะ เดรสสวยๆ แบบนี้ต้องเหมานะแม่ จังหวะนี้ต้องเหมาแล้วนะ <laughs> ใครเห็นรีวิวรีบมาเอานะคะ สวยมากกอไก่ล้านตัว สวยจริง นะคะ ราคาแม่ขายขึ้น100ได้ 8979 สบาย100นี่คืออย่างต่ำนะ เอาจริง ๆ แม่ต้องมาเห็นงานจริงอะ่ะ แล้วแม่จะแบบโอ้โหรู้เลยอะ่ะ เบอร์เนี้ยยังไงก็กำไร เปิดไปยังไงก็กำไรแม่ ดูดิ ใครจัดร้านเก่งๆนะ จัดโทนมินิมอลได้เอาเลยนะ ลูกค้านะคะ งาน 35 กิโล ย้ำก่อนตัวนี้ เอาได้เอา หนูก็ตุนมารอขายเรายาวๆเลยอะลูกค้า ตู้แพนด้าเหรอ ยังไม่ชัวร์วันค่ะ แต่ว่าเดือนนี้นี่แหละ ลูกค้า เดือนนี้นะ จะมีเข้าอีก ก่อนช่วงธันวา นะคะ แต่ใด ๆก็ขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีหนึ่งเนาะลูกค้าจ๋า ตาม plan ตามกำหนดก็คือจะต้องเข้าเดือนนี้เนาะ จะเข้าเดือนนี้เลยค่ะ จะเข้าอาจจะช่วงปลายเดือนนะคะ2คอนเทนเนอร์ แล้วก็ธันวาไม่มาแล้วธันวาโรงงานหยุดแม่ธันวาโรงงานหยุด ตอนนี้เร่ง โรงงานเขาก็เร่งผลิตให้ทันก่อนที่เขาจะหยุดยาวนะ ลูกค้าเดือนนี้เข้าแล้วก็ธันวาไม่เข้าเพิ่มแล้ว เจอกันอีกทีมกราเลย เพราะฉะนั้นพี่สาวใครที่ไม่ได้ตุนของแล้วแบบช่วงธันวามารอเอาของอะไรเงี้ย บ่มีเด้อบ่มีเด้ออุ้ยสวยวะชุดที่สีเขียว ใส่ไปในนี่เลยอะ ใส่เป็นตุ๊กแก ใส่เป็นเหมือนไอเนี่ยอะไรวะ Monster University อ่ะแม่เก็บแล้วเด้อเดท สวยๆเลยค่ะพี่ สวยๆเลยค่ะ นะ159 179เออ159 179เห็นยังเห็นสเปคงานยังพอเริ่มขึ้นไม้แม่ พอเริ่มขึ้นหุ่นขึ้นไม้แม่เห็นราคายัง นะ ไม่มีแบบมาขาย10 20นะ เบอร์นี้คัดแล้วต้องได้แบบโห100 up งานสวย งานสวยจึ้งพี่สาวใครอยากได้ ฝากรหัส A4 ไว้ด้วยนะคะ ฝากรหัส A4 ไว้ด้วยนะแม่นะ สวย 3,900 เท่านั้นเองนะคะ 3,900 แม่เอาไปสัก 3 ก้อน 3 ก้อนก็หมื่น เท่าไหร่11,000 11,000กว่าๆยังไม่ถึง12,000ยังไม่ถึง12,000ลูกค้า ได้งาน feel แบบ100 โล แบบสวย งานญี่ปุ่นก็ทำไม่ได้งานเกาหลีเหรอ <laughs> อย่าหวังเลย